เช้า ประมาณตีสี่ ก็คงจะมีคนกำลัง ตื่นแต่เช้ามาเพื่อปิ้งหมูย่าง เข็นไปขายคนขายไก่ย่างก็ปิ้งไก่ย่างเนาะ ไปขายที่ริมฟุตบาทก็ดีไปขายที่ตลาดก็ดีต้องตื่นแต่เช้าก็ต้องสู้กันไป คนขับวินมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสู้กันไปนะ ขับมาตั้งแต่เช้ามาหน้าปากซอยเพื่อที่จะได้รับคนนะ ต้องขนส่งอยู่ตลอดเวลาเดินทางอยู่ตลอดสู้กับควันรถสู้กับเวลาเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้ไม่อดตาย ทุกๆคนต้องสู้กันทุกคนโยมแม้กระทั่งคนที่เขากำลังนอนอยู่บนเตียงนะ เตรียมรับการผ่าตัด นั่นก็ต้องสู้เพราะใจไม่เคยได้เจอการผ่าตัดมาก่อนก็ต้องเตรียมรับความตื่นเต้นนั้นเมื่อหมอนั้นจะต้องลงมีดลงไปแม้จะต้องฉีดยาสลบหรือยาชาก็ดีก็ยังตื่นเต้นกันทั้งนั้น นะคนไข้ก็ต้องสู้ คุณหมอก็ต้องสู้สู้กันหมดเลยนะบางคนเนี่ยก็คงจะต้องสู้กับการที่จะต้องถูกเบียดบังทำร้ายจิตใจนะ ก็ต้องสู้ไปเพื่อให้ได้เป้าหมายสู่ความสำเร็จในเส้นชัยนั้นจะถูกขัดขวางถูกทำให้สะดุดอะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องสู้หมดทุกวินาทีดีกว่าญาติโยมที่ทุกคนนั้นจะต้องสู้ เราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวโยม ทุกคนกำลังสู้ในเมื่อเรากำลังสู้โยมทุกวินาทีกำลังสู้ มันต้องมีอะไรบางอย่างมาสู้นั่นก็คือกำลังใจ ไม่อย่างนั้นแล้วจะสู้อย่างไร ดังนั้นการดำเนินชีวิตให้รู้ไว้เลยว่าเรามีเพื่อนเยอะมากนะที่กำลังสู้อยู่ทุกเรื่องทุกราวทุกหนทุกแห่งทุกท้องถนนแต่เขาไม่ได้มาบอกเราหรอกว่าเขาสู้กับอะไรเขาเจออะไรมาบ้างเห็นเขามีความสุขเห็นเขามีรอยยิ้มแต่เขาอาจจะฝ่าฟันอะไรมาเยอะก็ได้ ดังนั้นแล้วทุกๆคนสู้หมด อย่ามาอ่อนแอนะ นะย่อแย่ท้อแท้ก็ไม่ได้กินอ่อนแอก็แพ้ไปดังนั้นแล้ว อดทนอดทนอดทน พยายามพยายามพยายาม มีโอกาสผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลายและที่สำคัญ ทำสมาธิทำสมาธิทำสมาธิเสริมกำลังใจให้แข็งแกร่ง มันจำเป็นโยมมันจำเป็นกำลังใจใครว่าไม่จำเป็นหมดแล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าเป็นยังไงดังนั้นแล้วเติมทุกวันเข้าไว้จากการทำสมาธิอย่าเบื่อเลยนะสมาธิเนี่ยมันเป็นของดีไม่เชื่อเหรอลองทำดูสิ สามเดือนเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วว่ากำลังใจมันดียังไงทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร